สวัสดีครับ ผมเบียร์ Khontidpha ครับ ยินดีต้อนรับสู่ EP ที่ 3 นะครับ ของการสร้างบ้านด้วยตนเองนะครับหลังจาก EP ที่ 2 นะครับ ผมได้ทำตัว พื้นบ้านนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ EP นี้ก็จะมาทำส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของ ตัวโครงสร้างบ้านเลยนะครับ นั่นก็คือโครงสร้างหลังคานะครับ ที่เป็นจั่ว นะครับ จากด้านบนยิงลงมาด้านล่างตรงนี้นะครับ ทั้งสองข้างนะครับ ซึ่งทั้งหมด ก็จะมีอยู่ 21 ชุดนะครับ เหล็กที่ผมใช้ก็เหมือนเดิมครับ เป็นเหล็ก กล่องนิ้วครึ่งคูณ3กับ3คูณ3นะครับวิธีการของผมก็คือเดี๋ยวผมจะเชื่อมเหล็ก 2 เส้นเนาะติดกันให้เป็นจั่วอย่างนี้นะครับ ซึ่ง ต้องเข้ามุมนะครับ สามเหลี่ยมด้านเท่าก็ 3 มุมมุมละ 60 องศาเนาะก็เดี๋ยวจะตัดไอ้เหล็กตรงนี้ครับตรงปลายนะครับ มาชนกันซึ่งต้องตัด 30 นะครับ30บวก30เป็น60นะครับ ก็ความยากคือการตัดไฟเบอร์ตรงนี้ของผมนะครับ ไม่สามารถที่จะตัดมุมแหลมได้ 30 องศานะครับ ก็อาจจะต้องใช้ไฟเบอร์ตัวเล็กนะครับ ตัวไฟเบอร์มือนะครับ ตัดเอานะครับ หลังจากที่ เตรียมเหล็กอะไรเสร็จนะครับ ตัดมุมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเอามาเชื่อมกันเป็นจั่ว เชื่อมกันเป็นจั่วนะครับ แล้วก็ค่อยถึงจะมายกตั้ง ให้ครบทั้ง 21 ชุดนะครับ พอตั้งเสร็จ เราก็จะมาเจาะช่องหน้าต่างนะครับ ตามแบบนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่ 3 ช่องนะครับ ก็ งานนี้ก็จะจบ เท่านี้นะครับ ก็จะได้โครงสร้างหลังคามาพร้อมกับช่อง หน้าต่างเนาะก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคก็มาดูกันนะครับ เพราะว่า <coughs> ความยากนะครับก็คือผมทำคนเดียวนะครับ แล้วงานนี้มันต้องมีการ ขึ้นการลงเนาะแล้วก็ อีกอย่างที่ผมพูดมาผมก็ยังไม่เคยทำสักอย่างนะครับ ก็เป็นแค่แผนการแล้วก็ความคิดนะครับ โอเคนะครับ ไปลุยกันครับ
ครับ เช้าวันใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มเชื่อม ตรงจุดนี้นะครับ เมื่อกี้วัดระยะอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็น่าจะ ตรงตามที่ต้องการแล้วนะครับก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่าเนาะแต่ว่า นี่ครับ ปัญหาคือตรงนี้ นะครับไม่ชิดเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีไอ้ตัวนี้นะครับมาช่วย เพิ่มความแข็งแรงอีกทีนึงนะครับ ก็น่าจะโอเคแล้วแหละนะครับ <coughs> ตรงนี้ผมมีตัวช่วยนะครับนี่ แม่เหล็กแรงสูงนะครับก็ช่วยยึดได้นะครับ ก็แน่นอยู่เหมือนกันครับ วัดระยะอะไรเรียบร้อยแล้วครับเริ่มเชื่อมกันได้เลยนะครับ ไปกันต่อครับ
เสร็จเรียบร้อยนะครับจั่วแรก ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ ฝั่งนู้นมาตรงนู้นก็6เมตรนะครับมานี่ก็6เมตร นะครับไปนี่ก็6เมตรนะครับ ก็ตามแบบนะครับอันนี้ให้เพื่อนดู รอยเชื่อมนะครับ ผมก็ตัดเหล็กไม่ค่อย ชำนาญเท่าไหร่นะครับก็รอยเชื่อมรอยต่อเหล็กมันก็จะห่างนะครับรอยเชื่อมก็เลย อาจจะดู ไม่สวยนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ เอาตัวนี้เป็นแม่แบบนะครับแล้วก็ตัดเหล็กตามนี้ นะครับ แล้วก็มาประกอบกันให้ครบ21จั่วนะครับ ไปครับยาวไปครับ โอเคตัดเหล็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีความ ยากอยู่นะครับเพราะว่าไอ้มุม แหลมตรงนี้นะครับ เครื่องแท่นตัดไฟเบอร์ผมไม่มีมุมนี้นะครับก็จะใช้ไอ้ เครื่องตัดมือนะครับไฟเบอร์ที่เป็นใช้มือนะครับตัดเอานะครับ มุมที่เป็นตรงนี้นะครับ60 องศานะครับ ก็ปรับแท่นตัดไฟเบอร์ได้นะครับแต่ว่า พอตัดแล้วมันก็จะ เหมือน ใบมันจะบิดออกนะครับทำให้รอยตัดไม่ค่อยตรงนะครับ ก็จะมีปัญหาต่างกันนะครับ ไม่เป็นไรครับ ลุยกันต่อครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ จั่วนะครับ21จั่วนะครับ ก็เป็น จั่วใช้เหล็กนิ้วครึ่งคูณ3นะครับ19จั่วแล้วก็3คูณ3 2จั่วนะครับ ใช้เวลาเกือบ2อาทิตย์นะครับ มาเชื่อมวันละ 2-3 จั่ว นะครับได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่า ผมออกมาทำตอนบ่ายนะครับที่มันติดโรงเรียนเนาะเวลาเชื่อมมันก็ต้องเคาะต้องตัดอะไรพวกนี้นะครับมันก็เสียงดังก็เกรงใจนักเรียนเขานะครับ ก็มารอทำช่วงบ่ายแก่ๆที่เด็กเขาลงมาเล่นแล้วนะครับ รอเลิกเรียนอะไรเงี้ยนะครับก็ค่อยออกมาเนาะ แล้วก็บางวันก็ไม่ได้ออกมาด้วยนะครับผมก็ติดงานเหมือนกัน นะครับ ก็ทยอยทำนะครับก็เสร็จจนได้ครับ ประมาณนี้นะครับ ปัญหาที่เจอนะครับความยากก็คือแท่นตัดไฟเบอร์มันตัดไม่ได้ตามองศานะครับที่เราตัดนะใบ มันจะตัดลงไปแล้วมันจะเหมือนจะฉลับออกไปเงี้ยนะครับทำให้ รอยตัดมัน ไม่แนบสนิทกันนะครับตามที่เราคิดไว้นะครับ ก็มีความห่างนะครับก็เชื่อมยากเหมือนกันนะครับ ห่างบางทีก็ครึ่งเซนเลยนะครับ ก็ต้อง ใช้ธูปครับอีกดอกหนึ่งนะมาประคอง นะครับ แล้วก็ช่วย นะครับก็ใช้เวลานานนะครับ กว่าจะได้1จั่วก็เกือบชั่วโมงนะครับกว่าจะได้1จั่ว นะครับก็จะมี6รอยเนาะด้านละ3รอย1 2 3นะครับแล้วก็พลิกแล้วก็อีก1 2 3นะครับ พวก ที่อยู่อย่างนี้ผมก็ไม่เชื่อมนะครับ เพราะมันเชื่อมลำบากเนาะแล้วเหล็กก็ห่างด้วยผมก็กลัวมันทะลุนะครับ อย่างตัวนี้ก็ห่างมากนะครับ นะครับ ก็เลยไม่เชื่อมนะครับตรงจุดพวกนี้ โอเคก็ เชื่อมครบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ผมก็ แผนเดิมก็คือคิดว่าจะเชื่อมเสร็จก็จะจับตั้งแล้วก็ ใช้ขาทั้งสองข้างมันนะครับ เชื่อมยึดกับตัวโครงเหล็กด้านล่างเลยนะครับ แต่ หลังจากที่ <laughs> ดูคุณภาพการตัดเหล็กของผมแล้วนะครับ มันอาจจะ ไม่ได้ตรงตามสเปคนะครับซึ่ง วิธีการยกของผมที่คิดไว้ก็คือผมจะยกขึ้นนะครับแล้วก็จะโฟกัสตรงปลาย ของจั่วแต่ละจั่วให้ตรงกันนะครับเป็นแนวเดียวกันไปทั้งหมดนะครับ ด้านบนนะครับซึ่ง ด้วยการตัดมันไม่ได้มาตรฐานเนี่ยนะครับไอ้ตรงเนี้ย มันอาจจะต้องขยับ ขามันนะครับ อาจจะมีการอีกขาหนึ่งเขย่งขาหนึ่งตั้งอะไรเงี้ยนะครับเพื่อที่จะ ไปโฟกัสที่ปลายจั่วให้มันตรงกันเนาะ พอเขย่งเนี่ยมันอาจจะ มีระยะห่างของเหล็กนะครับทำให้รอยเชื่อมมันอาจจะเชื่อมไม่ได้หรือเชื่อมไม่สมบูรณ์นะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนแผนใหม่นะครับก็ จะหาเหล็กฉากนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็สั่งเข้าไปแล้วแหละนะครับ มาประกบ นะครับ มาประกบสองข้างนะครับของขานะครับก็คืออย่างนี้นะครับขามันจะตั้งขึ้นตรงนี้นะครับผมก็จะมาประกบสองข้างฝั่งนี้ นะครับแล้วก็เหล็กฉากเนี่ยมันก็จะมีรูให้เราสามารถสอดสกรูเข้าไปได้นะครับ แล้วก็จะ เจาะเหล็กตัวนี้นะครับเจาะขาตัวนี้นะครับ แล้วก็สอดสกรูเข้าไปนะครับแล้วก็ เอาน็อตมาหมุนนะครับเพื่อที่จะ ช่วยนะครับก็คือเปลี่ยนจาก การเชื่อมนะครับ มาเป็นยึดสกรูเอานะครับ ประมาณนี้ เนาะ ก็ วิธีนี้มันก็จะ ไม่ต้องซีเรียสกับ ขาไหนที่มันเขย่งเนี่ยก็ไม่ต้องซีเรียสเรื่อง เชื่อมแล้วนะครับก็คือยึดสกรูเอานะครับแล้วก็ค่อยมาเยื่อม เย็บข้างบนเอานะครับ เพื่อความแข็งแรงนะครับ ก็เปลี่ยนแผนนะครับซึ่งผมสั่งสกรูไปแล้วนะครับอีก 2-3 วันเขาก็น่าจะมาส่งแล้วแหละนะครับผมสั่งทางออนไลน์เนาะ ก็เพราะงั้นก็คลิปนี้นะครับ ผมก็เลยขออนุญาต ปิดคลิป แค่นี้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนๆดูแค่นี้นะครับ คลิปนี้ก็อาจจะเป็น EP ที่ 3.1 นะครับ ก็ EP 3.2 ก็เป็นการ ยก จั่วทั้งหมดนะครับ ตั้งขึ้นแล้วกันนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ ติดตามนะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์กันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการ เข้ามาชมแล้วก็ให้กำลังใจโดยการ กด Subscribe กดไลค์นะครับ ก็ดูกันยาวๆครับโปรเจกต์นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ